ยิงเยาปากกระเป๋ายิงฉุบ
สวัสดีครับพี่ภูมิครับ
เจสซี่ค่ะ
พี่โจครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพี่ภูมิพี่โจเจสซี่นะคะ วันนี้มาครบทั้ง 3 คนเลยนะคะ น้องๆคลิปที่แล้วนะคะในเอ่อเป่ายิงฉุบวัดดวง EP ที่ 20 นะคะ บอกว่าอยากให้พี่โจมาเล่นอีกค่ะ วันนี้แม่จอยนะคะ ก็ชวนพี่โจมาเล่นอีกแล้วนะคะ ตามใจน้องๆเลย วันนี้เราเป่ายิงฉุบวัดดวง EP ที่ 21 อะไรคะ ลูกอม
vs อาหารจริงครับ
นี่ข้อแรกมาแล้วนะคะ อ่ะ ตอนนี้ใครจะเป็นคนเป่ายิงฉุบคะ ฝ่ายเจสซี่กับพี่โจ
เจสซี่
พี่โจ พี่โจก่อน
อ่ะ พี่โจก่อน
เอาใครชนะได้เลือก
ใช่ ใครชนะเลือกเลย
เย้
ตามใจเลย
ชุบยิงชุบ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 เออ
พี่โจชนะพี่โจเลือกเลยค่ะ
เอาสีฟ้า
เอาสีฟ้านะคะ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองเปิดค่ะ
โอ้
อะไรเจสซี่ อ่ะคืออะไรให้ดูหน่อย พี่ภูมิ
ลูกอมอะ
ของพี่ภูมิเป็น
มะนาว
มะนาว อืม
ของหนูเป็นลูกอมฮาบิดรสมะนาวกับเกลือ
ใช่ของเจสซี่เป็นลูกอมเอ่อมะนาวนะคะ กับเกลือของพี่ภูมิได้อาหารจริงของจริงไปนะคะ ก็คือมะนาวแท้ๆแล้วก็ราดเกลือให้แล้วค่ะ อือหือเห็นของพี่ภูมิแล้วน้ำลายไหลดูพี่โจ พี่โจนั่งกลืนน้ำลายเลยสงสัยอยากกินฝั่งพี่ภูมิ โอ้โห
หนังเป็นแผล
ซื้อมาเฮรอย
เป็นไงบ้างภูมิ
ถุงย่างหนูกิน
ข้อแรกพี่ภูมิก็เจอดีซะแล้วนะคะ
อร่อยอยู่
นี่
อร่อยแน่
เดี๋ยวกินให้ดู
อ่ะกินเลย อืม เปรี้ยวปากโอ้โหยเปรี้ยวมากเลยใช่ไหม น้ำลายไหลเลย เอาของเจสซี่กับพี่โจเป็นไงบ้างคะ
อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุดมาถึงข้อที่สองกัน ใครจะชนะ ใครจะยิงฉุบ เจส
ไม่ทันเป่าเลยชนะ
เจสซี่กับพี่ภูมิเป่ายิงชุบ ชุบ
ชุบชุบชุบ
โอเค พี่ภูมิชนะเลือกเลย เอาที่อยู่ตรงหน้าเลยนะหนึ่งสองเปิด
เย้
เย้
เย้เจสซี่แบ่งพี่พี่โจกินเลย อ้าว
ดูก่อนมันคือไอ้หยัง
อ่ะให้เอ้ยอ่ะพี่โจแกะกินเลยค่ะ
นี่มัน
เป็นของทีมพี่โจกับเจสซี่นะ อันนั้นคืออะไรคะ ลูกอมอะไรรสโค้ก
ครับ
เป็นไงล่ะ ก็ชิมสิ
ชิมแล้วต้องดูหน้าตา
อืม อื้อหือบลิ้งเลย
อื้อหือ
อะไรคะ ปิ้งขึ้นมาเลย
ซ่า ซ่ามาก
ซ่า เปรี้ยวไหม
ครับ
เมื่อกี้เห็นมีเคลือบเคลือบๆขาวๆอ่ะ น่าจะเปรี้ยว
เยอะมากเลย
อืม พี่ภูมิกับเจสซี่
อื้อหือ
หี
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้คุณพ่นฟองให้ดู
แลบลิ้นโชว์ก็มีฟองด้วยเหรอ โอ้โห เจ๋งเลย และแล้วก็มาถึงข้อที่สี่ค่ะ ตอนนี้เจสซี่ ต้องเป่ายิงฉุบกับพี่ภูมิ
พี่ภูมิมีสองคนครับ
ยิงฉุบเอายิงฉุบ
ยิงเอาไปไปยิงชุบชนะอีกแล้ว
ชนะสามรอบติดกันเลยพี่ภูมิ เอาเลือกค่ะ
เอานี่ดีกว่า
ได้อ่ะ ย้ายเลย อ่ะเจสซี่ให้พี่โจเปิดบ้างนะคะอ่ะพี่โจจับหนึ่งสองปุ๊บ เย้
เย้
พี่ภูมิได้ลูกอมรสบ๊วย ส่วนเจสซี่กับพี่โจได้บ๊วยของจริงไปกินค่ะ
บวย
จะบ้าง
ตอนนี้นะคะ พี่โจกับเจสซี่ จะต้องกินบ๊วยเปรี้ยวค่ะ
อืม
เอากินเลยค่ะ
อืม หวาน
เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ โอ้โห เปรี้ยวกันจริง ๆ เลย ส่วนพี่ภูมิได้ ลูกอมรสบ๊วยนะคะ
มันมันหวานชุ่มคอ
ใช่ หวานหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ
ไหน ไม่น่าจะเปรี้ยวเลยอืมเออเอาเดียวพอ
เอาละค่ะ ข้อนี้นะคะเป็นข้อที่ห้านะ ใครจะเป่ายิงชุบอ๋อรอบนี้ต้องเป็นพี่โจ
พี่โจเมื่อกี้จะซี่แขนให้ภูมิมาก ต้องชนะให้ได้นะ ฮะ
โอเค
ฮะ
โอเคอ่ะพี่โจบอกว่าโอเค
โหดร้าย
อ่ะ ยันยิงเยาปากกระเป๋ายิงชุบ
อ้าวชนะ
โอ้ เจสซี่ การแก้แค้นของหนูไม่ได้ไม่สำเร็จนะคะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองเปิดดูก่อนนะคะว่า พี่ภูมิอาจจะได้อะไร
โอ้โห อะไร
รังสีอำมหิตของเจสซี่แผ่ออกมานะคะ โอ๊ย เหมือนหมาที่มันดูดูอะอ่ะอ่ะจับเลยนะคะ พี่โจพี่โจจับเลยไอเอาพี่ภูมิเรื่องนั้นเหรออ่าโอเค ยังไม่ได้เลือกแล้วแม่จะให้จับละอีโอเคหนึ่งสองไปค่ะ
เว้
อะไรอะของหนูอะขยับหน่อยสิ
ย
อันนี้ก็ได้
ของเจสซี่เป็นลูกอมรส
นม
นมเปรี้ยวโยเกิร์ต
กินเปรี้ยวโยเกิร์ต
อ่า พี่ภูมิก็เลยได้นมเปรี้ยวกับโยเกิร์ตไป
โอ้ได้ทั้งสองอัน
โชคดีจริง ๆ เลย วันนี้พี่ภูมิโชคดีมากโอ้โห
แต่หนูชอบกินอ่ะ
พี่ภูมิสูบเลยนะคะ
หนูชอบกินอ่ะ
เจสซี่พี่ภูมิสูบเลยไม่ได้ดูดแล้วนะ อ่ะพี่โจกับเจสซี่ลองชิมสิคะ ลูกอมรสนมเปรี้ยวโยเกิร์ตเป็นไงบ้าง
อืม
อร่อยอยู่แล้วใช่ไหมลูกอม
อร่อยมาก
อร่อยมากๆเลย อ๋อ ก็พอใจอยู่ใช่ไหมคะที่ได้ โอ้โหพี่ภูมิสิ ได้กินสองอย่างเลยเจสซี่ เดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าแก้แค้นพี่ภูมินะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่โจเจสซี่ พี่ภูมิแม่จอยนะคะ ขอลาน้องๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้า EP หน้า เรามาแก้แค้นกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย